ผมก็ไม่มั่นใจนะครับแล้วก็ไม่รู้ว่า เครื่องสีข้าวขนาดเล็กที่พี่คอมเมนต์มาถามเนี่ยใช้กำลังไฟกี่วัตต์นะครับเพราะฉะนั้นผมแนะนำอย่างนี้ครับการที่เราจะเลือกซื้อปลั๊กไฟสายไฟอะไรที่แบบว่าให้ได้มาตรฐานเนี่ยเราจะต้องรู้ก่อนครับว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าที่เราจะเอามาใช้งานเนี่ยมันใช้กำลังไฟกี่วัตต์นะครับในคลิปที่แล้วที่พี่มาคอมเมนต์ถามครับก็จะเป็นสายขนาดนี้ครับผมนี่ตัวนี้เส้นนี้เลยนะที่ผมใช้มาเนี่ยใช้มาประมาณสักสามเดือนกว่าๆแล้วโอเคดีเลยเบอร์สายเขาจะเป็นตัวนี้ครับสามคูณหนึ่ง square มิลนะครับซึ่งตามสเปคของเขาสามารถรับโหลดได้สูงสุด สองพันสามร้อย วัตต์นะครับสำหรับสายสายนี้เบอร์นี้เพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าอุปกรณ์ที่พี่ต้องการจะเอาไปเสียบใช้งานกับปลั๊กไฟใช้กำลังไฟไม่เกิน สองพันสามร้อย วัตต์ก็ได้นะครับหรือถ้าจะให้ชัวร์แบบนี้ครับผมนี่ตัวนี้ผมสั่งมาใหม่เลยตัวนี้ตัวนี้ก็ได้มาตรฐานทุกจุดเช่นเดียวกันครับนี่ดูครับโอ้โหเดี๋ยวผมตัดสายรัดออกก่อนนะครับเดี๋ยวให้ดูกันนี่ครับ ตัวนี้จะเป็นแบบสายใหญ่เลยนะครับนี่เพราะว่าตัวนี้จะเป็นสายขนาดสองคูณ สองจุดห้า square มิลครับคือพูดง่ายเลยว่าใหญ่กว่าตัวเส้นเมื่อกี้นี้และตัวนี้ตามสเปคเขาสามารถรับโหลดได้สูงสุด สี่พันห้าร้อย วัตต์เลยพูดง่ายเลยครับแทบจะอีกเท่าตัวหนึ่งของเส้นเมื่อกี้เลยนะครับผม ก็คือถ้าจะให้ชัวร์พี่ก็สั่งเส้นใหญ่ไปเลยครับสามารถมั่นใจได้เลยว่าเราจะเสียบใช้งานกับอุปกรณ์ได้หลายตัวพร้อมกันนะเพราะว่าอุปกรณ์แต่ละตัวเนี่ยอย่างพวกกระทะไฟฟ้านี่กินกำลังไฟเป็นพันกว่าวัตต์แล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นก็อย่างที่บอกครับเราจะต้องทราบก่อนครับว่าอุปกรณ์ที่เราจะใช้งานมันใช้กำลังไฟกี่วัตต์นะขออนุญาตเทียบให้ดูเลยครับเส้นด้านล่างเป็นหนึ่ง square มิลนะครับส่วนเส้นด้านบนเป็น สองจุดห้า square มิลโอ้โหใหญ่กันแบบเกือบจะเท่าตัวเลย <laughs> นี่เขาระบุตัวหนังสือบนสายไฟนะครับผม นี่ฮะ นี่ อันนี้เลย มาตรฐานดีครับผมนี่ ตัวใหม่ที่ผมสั่งมานี้ก็ได้มาตรฐานทุกจุดทั้งเส้นเขาเลยเหมือนกันนะครับนี่ครับผม ตัวเต้ารับก็มีมาตรฐานมีมอกเขานะครับผมและที่สำคัญครับก็ยังมีเบรกเกอร์ไว้ตัดไฟด้วยนะครับเวลาที่เกิดเหตุฉุกเฉินหรือกระแสไฟช็อตนู่นนี่นั่นนะครับเขาก็จะมีเบรกเกอร์ไว้ตัดนะครับเป็น safety ช่วยเราด้วยนะครับผมเบรกเกอร์ก็ตามนี้เลยครับโซกาวะนี่ครับโอเคนะครับงานประกอบเขาไม่ได้กองแกงเลยครับผมแล้วก็เป็นบล็อกยางนะครับผมนี่เป็นบล็อกยางนะครับคือถ้าเป็นบล็อกพลาสติกเวลาที่เราไปใช้แบบภายนอกบ้านนะครับบางทีอาจจะเกิดอาการแตกได้จากการกระแทกนู่นนี่นั่นเขาก็ใช้เป็นบล็อกยางนะผมเนี่ยเนี่ยผมชอบตรงที่เขามีห่วงห้อยให้แบบนี้ด้วยครับเราก็แค่ม้วนสายแล้วก็ไปห้อยไว้ตามจุดที่เราต้องการได้เลยก็เก็บเป็นระเบียบดีก็ตามนี้ครับก็ลองพิจารณาดูนะครับว่าอุปกรณ์ที่เราจะเอามาใช้งานกับปลั๊กไฟเนี่ยมันใช้กำลังไฟอยู่ที่กี่วัตต์เราก็เลือกขนาดปลั๊กไฟแล้วก็สายไฟให้ ได้มาตรฐานตามนั้นเลยนะครับหรือถ้าอย่างที่ผมบอกครับเอาให้ชัวร์เลยเราก็สั่งให้มันใหญ่เผื่อใหญ่ไว้หน่อยครับเผื่อในอนาคตเราจะต้องมีใช้อุปกรณ์ไฟฟ้าเครื่องใช้ไฟฟ้าที่มันเพิ่มมากขึ้นนะครับกำลังไฟมันก็ต้องเยอะตามไปด้วยนะครับ